ส่องความเคลื่อนไหวโบชญาดาโพสต์หลังจอดดราม่าโดนดราม่าเต็มๆสำหรับโบชญาดา ลิ่วเฉลิมวงศ์กับสามีผู้พันแบงค์ ที่แม่โบโพสต์ภาพพาน้องอาชิฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แต่พบว่าโบและผู้พันแบงค์ก็ฉีดวัคซีนด้วยเช่นกัน ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าผู้ปกครองใช้อภิสิทธิ์อะไรฉีดไฟเซอร์ เป็นเรื่องราวที่ชาวเน็ตฮือฮาอย่างมากจี้ถามให้ออกมาตอบ คู่รักคนดังงานเข้า หลังโพสต์ไอจีฉีดวัคซีนไฟเซอร์ วันนี้เราจะพาไปส่องความเคลื่อนไหวของแม่โบกันค่ะ ที่พบว่าหลังจากจอดดราม่าวัคซีนไป แม่ก็โพสต์ภาพลงไร่ลงสวนของตัวเอง ท่ามกลางบรรยากาศอันดีงามจนใครเห็นเป็นต้องอิจฉาอยากไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นั่นและพบว่าแม่โบก็ได้โพสต์ ยี่ถึงธุรกิจใหม่ที่กำลังเปิดเร็วๆนี้ให้น้องอาชิด้วย สรุปว่าแม่โบก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องวัคซีนแต่อย่างใด ในขณะที่ชาวเน็ตก็ยังรอคอยแม่โบออกมาชี้แจงอยู่นะคะ